David Cameron insists his NHS reforms will go ahead. t h ่ t ซ d e s น i t ักเนี่ p o s i t i อ n he received อ้ยโอ้ยโน้ยโอยโอ้ยอ้ยโอายโอ้ยโอ้ยโอ s ยโอ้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 นโ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้นโอ้ยโ e ้ยอ้ยโอยโอ้ยโอ้ออ้อ้ยโอ้ยโอ้ย่อ้ยโอ้ยโอ้ยโ้ย e ้ยโอ้อ้้อ้้อยยยลอ้้โอ้้โอ้โอ้อตอไปปนโอโอ้ โอ้โหโอ้นี่มันนี่มาอยากคนที่มันเยี่ยมเลยดิ้หมุนหน่อยหมุนหน่อยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบกไปมาชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบกไปมามันเยี่ยมมากโอ้โหดิ้นโอ้มันเห็นหน้าฉันเนไหนหล่อมากนหล่อมากเฮ้ยขยับอีกเดี๋ยวขอฉันเก๊กหน่อยโอ้โหเ้ยเราหล่อกันทั้งคู่เลยนะสุดยอดมากพวก